เรือม่านก็ไปอยู่ในอ่างเราเลยเลย
เล่นนะครับ
อย่างวัวเข้าไปเลย อ่าในเรื่องกันมาน
กี่บอกกี่บอก
นี่ก็เรียกปั้นกระบวนการรวนเนื้อก่อนรวนเนื้อคือทำให้เนื้อสุกแล้วก็มีน้ำออกเดี๋ยวเราใส่เครื่อง ไม่เลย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 
นี่มาต้องเกยถึงมือสั้นอย่างมันเรือ
ไม่เลยเออควบคุมโดยโกมิด หลังนั้นโดย สันรูปัด
ครับ
เขาเรียกกันเล่นนั่นแหละไหมครับ
น้ำไม่กิน ครับ
นั่งเดียปรีได้มาได้สักกำมัน สุดยอดเลยครับ
ห้องน้
ปัน
แต่ผู้ชมเห็นไหมไม่รู้กันไม่เห็นนะ
ปาปริก้าไหมอ่ะ พวกปาปริก้า
พอไหม
โอ้โอ้โอ้ โอ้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 
เลยไหม
เออ
เอาเลย
ได้เลยนะ โอเค เรือม่านก็ไปอยู่ในอ่างเราเลยเลย
อย่างวัวเข้าไปเลย อ่าในเรื่องกันมาน โอ้ยว่าอย่างนั้น
บอกน้ำต้อง
เล่นนะครับ
อะไรไม่รู้
เก้บอกกับเก้
โอเคบอก
กี่บอกกี่บอก
เดี๋ยวลิ้นโป้เลย
อะไรกันนี่
เก้กับ
โอเค
อ๋อวันนี้อยู่กันที่บ้านพี่รุบัตินะวันนี้นะ
โอ้
อยู่แต่ก็เรื่องสั้นครับ
เขาเรื่องสั้น
ครับก็เลี้ยงซาน ซานซานซาน
สั้น
ทำไรกันครับ
แกงส้มขี้ครับ
ดูตั้งผลไปแล้ว
อืมนานไหมพี่บัดนี้
ไม่นานครับ ประมาณสิบนาที
ถามว่าเล่นมันนานหรือไม่
อ๋อเล่นในเรียนนะครับ
อ๋อ นี่ท่าระบาด
โอ้ไปตรงกับจ้าน
อันนี้ก็เดี๋ยวปั้นกระบวนการรวนเนื้อก่อน
ครับ
รวนเนื้อคือทำให้เนื้อ สุกแล้วก็มีมีน้ำออก
อืม
เดี๋ยวเราใส่เครื่อง ก็ควบคุมโดยโกมิด หลังนั้นโดย
<laughs>
สันรูปัด
ครับ
เขาเรียกกัน
อ่าโอเค ได้เกลืองอ่ะ
มีไอ้ด้วย
นี่เกลืองยังไหมกู
ครับอันนี้เครื่องแกงเป็ดครับ อันนี้เครื่องแกงเป็ดนี่กุ้ยครับผมซึ่งนี้ก็ก็เรียกว่าใบมะกรูด
ครับ มะกรูด
คืออยากกินอะไรครับ
อ่าเคย ทุกทีครับทุกปี ทุกปี
ไอ้รู้กินนานจังอ่ะ
ไม่ตรงนั้นคือ เรามีความรู้เรื่องคืออะไรเองนะ
อยากกวนมั้งอยากกวนเลย
ไม่รู้ดีตัวเองไหม ดีตัวเองไหมเด่น
โอ้ควันกุ้งยังบ่
ครับ
ควันมากยังงูทีนี่
วันกระหมง
อ่า เจ้ากล้องก็เรื่องด้านนมอยู่เลยครับวันเลยมาก
ควันดี
ควันดี
วันดีก่อนดี
วันดีเลยวันดีเลย
วันดีเลยครับ
นี่เราไทย
ดีควันไหมฮักที่ควันอยู่กรอบ
วันนี้ก็เป็นเมนูหลังนั้นก็เรียกว่าจระเข้บอกครับ
จระเข้บอก
ใช่ หลังนั้นเลยคุณสุบัติ จระเข้บอกนี่ก็วันนี้ใจเมนูกับผัดเป็ดครับผมผัดเป็ดอ่าได้ใบจ้าครับผมจากลู
ควันพุงไป
อยู่ไหนไม่ได้ ไปเช่าพูดอยู่ไหน
ไฟไฟดี ปุ่นเปียกนะวันนี้นะแต่ว่าตะกี้
ฝนตก เล็กน้อยถึงปานกลาง แต่ก็ไม่โตแต่ยับ
ครับ ใช่เปล่าไหม
เยอะดีเหรอ ไม่ต้องพูดได้ไหมเอาเปล่าพูดเลย จับเปล่ามันพูดได้หรือว่า คนหลังมันร้อยดีนะ มันได้หมากเลย น้ำปัก น้ำปัก จริงนะ ซึ่งโบเกี่ยวไม่มั่นเบอร์มันไม่ไม่มั่นเกี่ยวเปล่าใช่ไหม
มันมันจะได้มี texture อยู่นะ
ก็มีเนี่ยไม่ใช่ใจครับ อ่ะอันนี้ยังไม่รู้ คือเรื่องไหน คืออะไร ครับ เรื่องยอก เออไป ก็ที่คือหนัก อ่ารอบๆมัน
คันด้านขวาและด้านซ้ายนี่เป็นรถประจำเขาเลี้ยงสัน
การมึงยิ้มนะ จะพอดี
อ๋อคือน้องเคยได้มึงยิ้ม สยามมึงยิ้ม
<laughs> อันนี้ปลาดปลาดดิ เยียงเยียงของเราเยียงนิดนึง
โอ้ นี่สิก็อยากเคียงจริงๆ
<laughs>
เคียงคืน
เราก็ตั้งบริษัทโลกว่ะ
ไอ้ ไอ้ผมไปเป็น
แค่น้ำปลา
เราจะไปเป็นซีอีโอน้ำปลาตานี้เนี่ย
อ่านี่เนี่ย
คนอีสานก็ทำน้ำปลาร้าเราต้องทำเคยกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ดำ พี่ดำมาแล้ว
ลองลองนายกลองนายก
เรียกจังเลยนะ
ไม่ไม่
โอเคโอเคอ่า
อันนี้ตามด้วยเครื่องเก่งแล้วก็เกย
หมักมาไหมรู้
อ่า
ใช่ไหมเลยครับ
ต้องเคยมือสั้นจังเลยวะ
ไม่เลยเหรอ
ไม่เลยไม่เลยไม่เลย
ปะตองก็ดึงมือเลย
ไม่เลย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 
นี่มาต้องเคยตั้งมือสั้นจังมันเรือ
ไม่เลยเออ
อืออ่า
เอาอีกเอาอีก
ชัดเจน
ครับเอากวนกันกวนกัน
ควร
ผมไม่ใช่คนกวนครับกวนกันกวน
ไม่ใช่แล้วนานนะ
ก็ก็เป็นผู้ควบคุม
กันอยาก กับคุณ
เดี๋ยวมันตามร่วมเลย
หย่อนแรงยังวะเนี่ย
ไอ้ ขึ้นได้ได้ครับ
เล่นนั่นอะไรไหมกับ
เพิ่งเล่น
เลยเลยปวดร้องนะ
คุณบัตร
ไอ้นั่นใบล่าวะเนี่ย
ไม่รู้เลย
ไปนี่เดี๋ยว
ไม่รู้เลย แต่ผู้ชมเห็นไหมไม่รู้น้องกันไม่เห็นนะ
พงปาปริก้ามาเหรอ
พุ่งมาพี่ก้า
พงปาปริก้า
พอพอไหม
โอ้โอ้โอ้
งานได้สัก
โอ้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 
ได้ไหม
ได้นะจ๊ะ
เอาเลย
ได้แล้วจ้ะ
ได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวมาดีเม็ดเลย
อ่าก็ไปกินน้ำกันบ่
เติมน้ำหน่อยกิด
เออก็ไปกินน้ำกันบ่
ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ยัง
หอยเปื่อยนะ
เหลือ
ก็ไม่จบนอนกวน
มันดีว่า
บรรยากาศเย็นๆครับผม
พอเล่นพอเล่น
ฮัลโหล
ครับ นี่เป็นดุยก็
ครับเทียบเหนือเทียบเหนือเลย
เนื้อเป็นยังไงบ้างตอนนี้
อ่าตอนนี้เนื้อเล่นอ้อมไม่ใช่กับเคบอก
ครับ
เอ่อเริ่มจะ นุ่มอะไรครับผม
นุ่มแล้ว
มันต้องกินแบบนุ่มๆกรอบๆกับ
กรุบกรับกรุบกรับนะ
อ่าใช่ก็เดี๋ยวกรอบๆกรอบ
มันจะมี texture
อ่าจะมีอ่าเท็กซี่เท็กซี่ครับผม
อ๋อ
มาหลับมาหลับหลังจากนั้น
อ๋อ
ตามเลยรู้ไหม
ครับ
น้ำตัวนี้ครับ
ถึงขวดเหรอล็อกช่องที่นี่เดี๋ยว
อย่าง
ไอ้โทษโทษโทษมันมันไปเก็บมันไปเก็บ
แต่ถ้าสมมุติมันต้องตาม
ในนี้เลี้ยงอะไรพี่บัดนี่ เลี้ยงปลาดุก เดี๋ยวแจ็คเต็มได้เลยเหรอ
ปลาดุกตัวนึงประมาณเจ็ดโลได้
เจ็ดโล
ครับ
เดินไปกลับ
จากนี้ไปถึงอาเยก
นี่เลยนี่
กินแต่ดูก็ไม่ตรงอยู่นะ
นี่คือ นี่คืออะไรเนี่ย
ตรงกันก็ไม่รู้กันตรงกันเป็นคนเหยียดเองเลย
อัน สบายมันจะเออนะ
อันนี้
นี่วิชาได้
สามารถลอกเลียนแบบได้
วิชาเลย
น้ำแกงต่อย
เอา
ใจมันเป็นบทมันเป็นเรื่องเล่าของพี่น้อง มันเป็นเรื่องเล่าทุกคลิปเลย มาจากไหนไปบันคือ
เหลือเกิน
จิ้มมันนั้นเลยนะ
งานนี้ไม่ต้องบอกกับนั้น
ที่มันนี้เนี่ย
เหลือง
เอาไปต้มน้ำผึ้งว้ากัน
ไม่ได้เอานิ้วขึ้นไม่ได้ อยู่มั่นใจเลยมากเหรอ เรียนได้ที่ยะ
ต้อง ต้องเรายังวิต้องเรายังวิแต่มาต้มน้ำผึ้งกันวะ
โอ้ เล่นเลย
วงแต่ลังนะต้นใจครับผมก็คุยกัน
เฮ้ยนะเพชรจัง
กูเล็กอย่างเดียว ไอ้มั้งนี่เป็นไร เยอะ
ให้ผู้ตรวจครับ
ครับก็มาใจเลยครับ
อันนี้ได้ไหมเนาะ
ไม่แต่เด่น เกลือเลยครับนี่
เกลือวันปัตตานีครับ อันนี้บอลแหล่บอลแหล่
ไม่เครื่องบดกันนะทีนี้นะ
ว่านี้คง คอย
กดจุนตัวด้วยกันครับเรือ
โอ้ย
ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อย อืม
อ๋อได้ได้ได้มันมันได้ตัวหนึ่งมันได้ตัวหนึ่ง
เบล่าเบล่าเบล่า
จุ่มไม่ต่างกันเลยทุกคนเอาขึ้นต่อเดียว
เบล่าวันนี้ลาอะไรวันไหมครับเนี่ย
ล่าต่างอาทิตย์เลยนี่ต่างเดือนต่างเดือนนี่ต่างเดือนเลยต่างเดือนเลยล่ายาวเลยนี่
เอาดูพี่โจทำไม
ยกขึ้นเลย
เดิน
มายกขึ้นไปนอนเลย
เดินเผาไปแล้ว
แอคชั่น
อ่าครับได้แล้วนี่ก็ใส่ใบลากินนะครับ
ใบแรกปากปก
ใส่ใบลามาของกิน
ครับผม ต่ำเลยต่ำบัวดอ
ครับไม่ไหวแล้วอืม ได้ไหมเนาะ อืม เฮ้ย
ไอ้ยะ
ไม่จับ ใบกรูดตรงนี้กันใบกรูด
เหลือจะมัดนะแม่นะน้ำมันดู
ไปกรูดไปกรูดอ่ะ ไปกรูดไปกรูด
ใบกรูดใบกรูดนี่ใบกรูด อืม อืม
อ่า จริงเหรอ
อืมเอา
โบโบ
เอา
โบ
โบโบ
นี่เนี่ยเนี่ยหน้าหมูเลยเวลาหมูน่าจะอยู่บนเนี่ย
น่ารักกว่า ยอมนะ มาเลยครับ นายก็มากัน ได้
มาเลย
ยอ
เดี๋ยวแคบเลย
ซีไม่รู้แต่ว่าตั้มยังมันนะ
รถมันจะขึ้นแก้กลางอยู่เลย
โอเคไปเลย
เอาดีๆไอ้คุณปัดนั้นดอกต้อง
ไปกินนะ
ชิมเลยตะกี้
อืม
อืม
เลี่ยมเลี่ยมเลี่ยมเลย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 
Okay.
แต่ก็ไม่ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอก
<laughs> มันนวลกว่าเออสักคำเลยก็ได้
บางวันงงๆอยู่
กินดีอยู่บ่
นวลกว่าไหมนี่
มันกวนนั่นแหละไปดี
ฮ่าพี่ที่กินได้แต่ไปเลย
นี่อ่ะ
กินดีอยู่บ่ มาครับ ไม่เป็นจ้ะ
อยู่
ลงได้ไหนไม่จ้ะ
เลิก
<laughs> คือไปนะ
อืม
ได้ไหม
ได้ได้
ฟันไหม
ปาน
โอเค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 
เป็ดเป็ด ประมาณนึงโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าพี่ดำ
ต้องรอเลยพี่ดำ พี่ดำดำประจำมาเองเลยเหรอ
ครับพี่ดำมาจนไหมเลย
ไม่ใช่พี่คือว่าคำเล็ก
อ๋อ
มันจะค่อยๆลง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คำเล็กที่ว่าไม่ไม่ไม่จัดจ้าน กดด้วย เดี๋ยวบอกแล้วอะไรครับกดด้วย เดี๋ยวบอกแล้วอยู่
ห้องน้ำ
นั่งเดียบปลีได้มาได้สักกำมันสักกำมัน โอเคครับได้
ไอ้ยิงดิ
ช่วยดิ ระกับกันเลยดิ ช่วยช่วย ไม่เป็นนะ
มาเลย
ดิบดีทักนิดนะ
ครับผม
เอาไปปีพี่ดำประกำเนี่ย
ครับ
กินในนิ่ม
โอเคครับ
กินในนิ่มในเบือนไม่รู้
ไม่ไหวเลยครับใต้ตังยัดไปเดียวครับ
เพชรมาหรือว่ารีเบียสามดอก
ต้องการไหม
ไอ้ยิงดิ ไอ้จัดไอ้จัด
เอาเลยครับ
นวลกวนนวลกวนปานครับ โรยปลาเกลืองพอดีเลยไม่เผ็ดมาก
โอ้โหครับโอ้โหโอ้โหมันได้นั่น
ก็ไม่ ก็ไม่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
หลักเลดวันเดี๋ยวมันเป็นเนื้อเป็นเนื้อเบี้ยไหมเนี่ย
เนื้อแบบไม่มีกระดูกเลย
ไอ้ยา
หอม
ครับ วันเย็นนี้จัดเลยครับผมอ่าอะไรก็เล่นเอาไม่
แล้วไม่ใหญ่กับกีบอก
กีบอกกี
มันอยู่ไกลๆ
กีบอกแต่ตันห้าวัตถุดิบได้ครับจัดเลยครับผม สุดยอดเลยครับโอ้ยอ
อันนี้มาก่อนไม่ได้หรือเปล่า
ปิดใจ
โลน
โอ้
อีกที ยินดีให้ทำเลยอยู่
ปัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
อ่าล่าไปด้วยเมนูเล่นเออไม่ใช่ครับเกบอกเกบอกเกบอก
กีบอก
เกบอกงั้นยีมิดนะ
ครับครับ
โอ้ยไม่ออกเลย
มันเป็นเรียบไอ้ทุกคนยิ้มยิ้มว่างยิ้มว่างทุกคนเลย
มันดึงเรื่องครับผม
ในคืนนั้นไม่พบคนที่ใช่ไหม
คืออยากกลับมาตึงเรื่องเลย เราจัดเลยมั้ง
โอ้ยเนาะ
ครับ
ก็ไม่ ก็ไม่บรรยายเลยอ่ะ
ไม่แต่เนื้อเออบรรยายเนื้อมันมันเปลืองมีมันมีติ๊กเจือนเปลือง
มันก็มาหุงข้าว ข้าวสวยนี่คือ
สี่ห้าวะเนี่ย
ไอ้ห่า
คือรสมันสัมผัสสัมผัสถ้าคนไม่เคยกินไอ้นั่งจระเข้เนี่ย
มันนึบนึบ นึบนึบนึกว่านุ่มนุ่มนุ่มกับนึบนึบแต่ว่ามันมีความกรอบอยู่ ตรงกลาง แล้วก็มันมีเนื้อ
ครับครับ
แต่หนังมัน ลักษณะนี่
ครับผม โอเคสวัสดีครับ ครับผม
อืม เนื้อเนื้อเนื้อ
ไหนอืม
เนื้อหนัง
อืม
อืม
ร้อยกับ
อ่าจุ่มลงเอาเลยครับ
ลงลงไปลง
อ่า <laughs> คือนางยองยิ้มเลยครับผม
ครับผมครับผมครับ
ครับผมเอาเลยครับ
อืม
ได้เลยปักไฟเลย
อืมโอเคก็ครับ
ครับได้เลยครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
แพง
บรรยากาศ อ่า ฟ้าหมุนนะวันนี้วันวันฟ้าหมุน นกเอ็นบินครับ แล้วก็มีสีเขียวเอ็น
ตัวเองเท่ากับเร่งรัดไปสู่ความล้มเหลว ยังมิทันได้ลงมือทำดีแล้วกลับถูกเปลวไฟความกลัวเผาตัวตน
คำลงเลยเลยครับ
แผ่นฟ้ากว้างเขาสูงใหญ่ยังเคยข้ามฝันงดงามถามหน่อยเคยข้ามไหม ไปยังฝั่งที่ตั้งฝันอันแสนไกลแต่สุดท้ายก็ได้ฝันนั้นมาครองลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัล
วางวาง
ร้อนเนาะ
ฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน
ครับ
มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ